ทุกคนครับวันนี้ฮะโอ๊ตอยู่กันบ้านหลังหนึ่งครับบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านสไตล์มูจิมูจิหน่อยนะฮะคือตัวบ้านมีความ cozy มากนะครับคือผมต้องเล่าอย่างนี้ครับในเชียงใหม่เองเนี่ยตัวบ้านที่เป็นสไตล์มินิมอลนะฮะหรือเป็นเทรนด์ที่มินิมอลเนี่ยในยุคช่วง สี่ถึงห้า ปีมาเนี้ยได้รับความนิยมมากๆเลยหลังนี้นะครับก็จะเป็นหลังหนึ่งที่ผมบอกว่า เป็นมินิมอลแต่ให้งานคุณภาพที่พรีเมียมมากๆนะครับในเรื่องของวัสดุเองนะฮะหรือ material ที่เขาใช้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเข้ามาดูตัวจริงนี่ถือว่าโอ้โห แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการใช้ mood and tone ครับคือถ้าคุณชอบบ้านมินิมอลนะฮะเดี๋ยวนี้มินิมอลเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีแค่ clean อย่างเดียวเลยแต่ความที่นี่เนี่ยเขามีความใช้ mood and tone ในเรื่องของสีแล้วก็เรื่องของแสงนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยได้รับความอบอุ่นของ แสงภายนอกแล้วก็สีภายในบ้านด้วยนะฮะตอนนี้โอ๊ตยืนอยู่หน้าบ้านครับผมต้องเล่าอย่างนี้ฮะว่า location คือจุดที่สำคัญที่สุดของบ้านไม่ว่าบ้านสวยขนาดไหนก็ตามแต่ถ้า location ไม่ดีทุกๆอย่างมันก็อาจจะ drop ลงไปได้เลยใช่ไหมครับตัวบ้านหลังนี้ฮะ location เขาจะอยู่โซนแม่เหียะนะครับหรือโซนหางดงอำเภอเมืองแม่เหียะมันอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าคุณทราบมันจะอยู่หลัง บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีมันอยู่ใกล้กับบิ๊กซีหางดงอยู่หลังแมคโครหางดงนั่นเองตรงนี้มันจะเข้าซอยมานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถือว่าเป็น location ที่ดีมากเพราะว่าตรงนี้ถ้ามาจากเส้นวงแหวนรอบสองตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับถ้าใครพอนึกออกมันเข้าซอยมาเพียงแค่กิโลกว่าๆเท่านั้นถือว่าเป็น location ที่ดีนะครับทีนี้เดี๋ยวผมเล่าตัวบ้านเลยนะฮะตรงนี้จะเป็นโครงการที่อยู่นอกโครงการนะก็คือว่าบ้านเนี่ยเขาทำทั้งหมดประมาณสักแปดเก้าหลังแต่ว่าไม่มีรปภนะครับตัวบ้านเริ่มต้นประมาณสักแปดล้านกว่าบาทแต่เป็นบ้านเปล่านะ ที่ดินนะครับที่ดินคือบ้านเนี่ยผมบอกก่อนว่าที่ดินเนี่ยมันจะประมาณสักร้อยมีมีมีเก้าสิบกว่าถึงร้อยตารางวาคือมันจะมีหลายหลังนะฮะคือถ้าใครเลือกซื้อบ้านเดี๋ยวเราก็จะมี list ให้ดูว่าอ๋อโอเคตอนนี้บ้านที่เหลืออยู่มีกี่หลังผมบอกเลยว่าตอนนี้ลูกค้าจองไปเนี่ยเกือบหมดละนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่ต้องบอกตรงๆว่าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับแต่เรามารีวิวให้ทุกท่านดูเพื่อให้เห็นความสวยงามคือผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่ดูบ้านไม่ซื้อบ้านไม่เป็นไรแต่เรามาดูคลิปกันก่อนเพื่อความสวยงามเพื่อให้เข้าใจ inspiration ของการออกแบบบ้านว่าบ้านเนี่ยมันมี story ยังไงบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเข้ามาจากหน้าบ้านเมื่อกี้คือความเป็นออกแนวเป็นญี่ปุ่นร่วมสมัยคือมันจะไม่ใช่ญี่ปุ่นจ๋าซะทีเดียวนะครับแต่ว่ามีความร่วมสมัยคือเดี๋ยวนี้ดีไซเนอร์ของไทยเนี่ยเขาออกแบบบ้านออกมาเนี่ยให้มีความแบบ cozy cozy ขึ้นในส่วนของโรงจอดรถตรงจุดนี้ตรงนี้เนี่ยโรงจอดรถจอดได้สองคันนะจอดตรงนี้สองคันนะครับอ่าทีนี้ถ้าคุณจะเห็นลวดลายของตัวบ้านสิ่งที่หนึ่งลวดลายตัวบ้านที่เขาใช้กันแล้วก็เป็นจุดเด่นชัดเดี๋ยวจะเห็นทุกๆจุดของตัวบ้านก็คือความโค้งนะครับความโค้งความเว้านะฮะมันจะมีความมนการใช้ความมนในบ้านเนี่ยมันทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีมิติ อ่านึกออกไหมคือบ้านในสมัยนี้ถ้าเป็นบ้านสไตล์แบบออกแนว minimal modern ยุคใหม่ๆเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือแบบเหลี่ยมเหลี่ยมไปเลยกับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเหลี่ยมแล้วก็ผสมโค้งมนมันทำให้บ้านเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น จุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าจุดนี้นี่ที่จริงเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าตรงนี้ก่อน ตรงนี้สามารถเดินเข้ามาในส่วนของ ห้องครัวภายในบ้านได้อย่างนี้เปิดได้นะ แต่จุดนี้นะครับผมเล่าจุดนี้จุดนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากก็คือว่าเขาทำเป็นครัวแบบ Open Door แบบนี้เอาไว้ให้ พื้นที่ตรงนี้เหลือเยอะมาก มีครัวไทยจุดนี้เอาไว้ให้ แล้วก็สวนหลังบ้านอ่าจุดบริเวณนี้คือดีมากนะ เดี๋ยวสวนหลังบ้านผมขอเล่าทีหลังได้ไหมมันจะเป็นจุดว่ายน้ำที่มันสามารถเชื่อมไปทางด้านหลังได้ ผมขอพาเข้าในตัวบ้านกันก่อนเลยนะครับ พื้นที่บ้านอ่าโอเคเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนละกันคือเดี๋ยวทุกท่านอาจจะงงว่าหลังนี้ทำไมมันกว้างจังเลย หลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างพื้นที่ดินเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา ซึ่งมันใหญ่ <laughs> นะครับ พอมันใหญ่ก็ทำให้บ้านดู โอ อาร์ แต่ว่าถ้าหลังเนี้ยราคาที่จบหลังเนี้ยประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านกว่าๆนะครับอ่าต้องเล่าให้อย่างนี้นะฮะ บ้านโครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาขายเป็นบ้านเปล่า แต่ว่าถ้าคุณต้องการเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งเหมือนในบ้านตัวอย่างเพิ่มได้อีกประมาณหนึ่งล้านนะครับ จุดนี้คือจุดที่ผมชอบอีกหนึ่งจุดนะครับ คือเวลาเข้ามาเนี่ยเขามีสวนหิน อ่า อันนี้เป็นสวนแบบออกแนวเซนเซนที่จริงมันก็ไม่ใช่เซนซะทีเดียว มันเป็นความแบบเรียบง่ายก็คือว่าโรยหินแม่น้ำเม็ดเล็ก ๆ ลงไป แล้วก็ปลูกต้นนี้ อันนี้คือต้น silver oak พอเราปลูก silver oak ตรงจุดนี้คือมันทำให้บ้านดูร่มรื่น ข้อดีของ silver oak คือใบไม่ค่อยร่วง แล้วก็สองเป็นพืชที่อยู่ใกล้ผนังบ้านได้ รากเขาเนี่ยจะลงข้างล่างไม่ได้ออก ข้างๆทำให้พวกปัญหาเรื่องของโครงสร้างบ้านไม่ค่อยมีนะครับ ถัดมาตรงจุดนี้ก็จะเป็นส่วนของสวนหน้าบ้านเล็ก ๆ มีน้ำพุอะไรเล็ก ๆ ตรงนี้ให้ มีต้นไม้ใหญ่ให้หนึ่งต้น ต้นนี้เป็นต้นเสม็ดแดงนะครับ ก็จะมีพื้นที่ตรงบริเวณนี้ให้นั่นเองอ่าถัดมานะครับ ส่วนของเข้าบ้านนะ ผมเล่าอย่างนี้นะครับ บ้านใช้ประตูไม้ขนาดใหญ่เลย มี digital door lock ของ HAFELE ไว้ให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทุกท่านเข้ามาภายในบ้านกันนะครับ ทุกคนครับเมื่อเราเข้ามาภายในบ้านฮะจุดปะทะแรกก็คือว่าจุดนี้จะเป็นโซน คือผมจะบอกว่ายังไงเดียตรงนี้ถ้าเป็นบ้านทั่วไปเขาจะเป็นโซน living เพราะเขาวางโซฟาไว้ให้ใช่ไหมแต่อารมณ์ตรงนี้เหมือนกับจุดที่เราเอาไว้รับแขกซะมากกว่า ตรงนี้มี high ceiling ตรงจุดนี้เอาไว้ให้ ที่จริงอ่ะเราสามารถวางทีวีตรงนี้ได้เพราะเขามีชั้นวางทีวีเอาไว้ให้ แต่ composite ของตัว นี้มันจะแปลกๆหน่อยเนาะแต่ผมมองว่าจริง ๆ แล้วตรงนี้อารมณ์เหมือนกับจุดรับแขก ที่นี้จริงเป็นเป็น foyer ได้คืออารมณ์เหมือนกับถ้าเราทำดีๆอ่ะเป็นจุดแบบเข้าบ้านมา เป็นผมนะอาจโซฟาอาจจะไม่ได้วางตรงนี้นะครับเพราะว่าจริงอ่ะผมมองว่าจุดของโซฟามี สอง จุดละ เราเอาเป็นโต๊ะแทนแล้วก็เสร็จปุ๊บเรามีพวก กุญแจรถอ่าผมผมผมมีกุญแจรถปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็สามารถที่จะวางถ้าเป็นโต๊ะเราก็วางได้ แต่ว่าอันนี้คือบ้านตัวอย่างเขาจะมีโซฟาไว้ให้เพื่อแบบวางเอาไว้เป็นผมนะผมมีโต๊ะยาวๆดีกว่าแล้วก็วางของอ่าหรือวางจุดนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถมีเก้าอี้พวก armchair ตรงจุดนี้จุดหนึ่งสามารถนั่งชมวิวด้านหน้าบ้านได้นะครับอันนี้คือที่จริงแล้วแต่การปรับฟังก์ชันนะ ตรงจุดนี้เป็นจุด high ceiling นะครับนี่นะฮะ ceiling ของเขาไม่ใช่ ceiling แบบเขาเรียกว่าอ่าแบบตั้งฉากเนาะเห็นไหมว่า ceiling เขาจะมีความระนาดเอียงลงมานิดนึง เพื่อเป็นความ modern ของทรงหลังคานั่นเองนะครับ ถัดเข้ามาจุดนี้สิ่งที่ผมชอบก็คือว่าคือบ้านตัวอย่างเนี่ยเขามีแบบนี้ให้คืออันนี้คือ built-in ของบ้านตัวอย่าง คือมีให้จัดเต็มเลยมีอารมณ์แบบคือมีตัวม้านั่งอย่างนี้ คืออันนี้เป็น built-in เอาไว้คือสามารถนอนได้นะฮะผมชอบมากคือมันนอนได้เลยนะครับ อันนี้ประมาณ สอง เมตร ผมว่านอนสบายๆนะฮะถ้าเป็นเรานอนเล่นตรงจุดนี้ คือจุดที่ดีมากมากมากนะครับ เดี๋ยวตรงจุดนี้ผมขอเล่าสุดท้ายตอนที่จะพาดูหลังบ้านนะ จุดนี้ถัดมาผมขอเล่ามาตรงจุดนี้ครับเป็นส่วนของรับประทานอาหารอ่าคือ sizing และโทนของบ้านคุณเห็นไหมมันมีความละมุนมากๆเลย สิ่งหนึ่งเพราะว่าเขาใช้ตัวบ้านเนี่ยเขาใช้วอลเปเปอร์ติดทั้งหลังนะครับ ข้อดีของวอลเปเปอร์ก็คือว่ามันทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะครับ ติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ จุดนี้นะครับ อันนี้คือโซนของรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็โซนของห้องครัวภายในบ้านหรือครัวยุโรปนั่นเอง เมื่อกี้เนี่ยด้านหลังบ้านเนี่ยเราจะมีโซนของครัวไทยใช่ไหมตรงนี้เขาจะมีนี่อารมณ์เป็น pantry ประกอบอาหาร เราก็สามารถประกอบอาหารจุดนี้นะครับ แล้วก็ล้างจาน อันนี้คือกินแบบ breakfast ยามเช้าคุณสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะ นี่ผมว่าดีมากนะครับ นี่นี่นี่อารมณ์แบบ feel มีตู้เย็นเอาไว้ให้ขนาดใหญ่ อันนี้ช่องเขาทำเอาไว้ให้นะ คือถ้าเนี่ยจริงเป็นช่องสามารถใส่ได้ อันนี้คือน่าจะเป็นไซส์ fix แล้วนะ ตัวนี้เนี่ยคือ ยี่สิบสาม คิวนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือใส่ ยี่สิบสาม คิว ยี่สิบสี่ คิว ผมว่าก็น่าจะ fix fix พอดี อันนี้คือไซส์ ยี่สิบสาม คิว พอดีนะครับ ตรงนี้มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะแบบนี้แบบนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนบ้านตัวอย่างนะ คือถ้าคุณเด่นได้แบบนี้ก็ทำได้นะ คือตอนนี้บ้านต้องบอกตรงว่ากำลังสั่งสร้างอยู่ ถ้าใครมาดูก็ต้องจองแล้วก็สั่งสร้างนะครับอ่านะฮะ บ้านเนี่ยทยอยสร้างไปเรื่อยๆนะ นี่แม่เหล็กไฟฟ้าของ Hafele หมดนะครับ โอเค ผมชอบงาน built-in นะ มันมีความสีโทนอะไรดีนะครับ พวกปิดผิวหน้าไม้ก็ทำมาได้ดีมากนะ จุดที่สองครับ ผมพามาดูห้องนอน ตัวบ้านเนี่ยมีสี่ห้องนอนนะฮะ ตัวบ้านทุกอย่างไซส์ทุกที่ทุกหลังเท่ากันนะครับ ห้องนอนจุดนี้ผมชอบ built-in มากเลย คือจริงๆอ่ะผมว่าถ้าคุณซื้อคุณซื้อพร้อมงานเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านอ่ะให้จบๆไปเลยนะครับ แล้วก็ห้องนอนนี้ ออกไปทางโซนด้านหลังได้แน่เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้ให้อึ๊บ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 แป๊บหนึ่งนะฮะนี่ผมชอบการที่เป็นม่านสองชั้นอย่างนี้มากเลยนะ คือเป็นม่านสมัยใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบม่านผ้านะ ข้อดีคือมันไม่เก็บฝุ่นด้วยนะครับ นี่ก็ไป feel ของสวนด้านหลังบ้านได้ แต่เดี๋ยวเนี่ยมันจะเป็นถ้าหลังอื่นเนี่ยที่ดินจะน้อยกว่านี้นะ ตัวบ้านเนี่ยมันสามารถเลือกได้นะครับ ว่าหลังที่ยังไม่ได้ก่อสร้างอ่ะคุณจะเอาสระว่ายน้ำไหมหรือไม่เอานะ แต่หลังนี้มีสระว่ายน้ำให้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ถัดมาชั้นหนึ่งส่วนนี้คือห้องน้ำนะฮะเพราะชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีหนึ่งห้องน้ำครับก็ใช้ห้องน้ำนี้นะฮะผมอยากให้ดูที่จริงเนี่ยถ้าคุณมาดูบ้านตัวจริงอ่ะเวลาดูบ้านนะผมอยากให้ดูพวกประตู ความหนาแน่นของประตูพวกของ กรอนลูกบิดต่างๆนะครับอืมอันนี้ห้องเก็บของ ไม่ได้มีอะไรมากอ่าเราเล่ากันอย่างนี้เล็กๆ ถัดมาครับ จุดที่ผมข้ามไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือโซนของ living นั่นเอง ด้านหน้าผมบอกแล้วว่าที่จริงเป็น living ได้ แต่ว่ามันผมจริงๆก็เป็นโซนรับแขกซะมากกว่านะฮะตรงจุดนี้เป็น living อารมณ์ผมอยากให้ดูพวกงาน built-in นะเขากุผิวใช้สีของโทนไม้ได้ดีนะครับ ทีวีขนาดใหญ่นั่งโซฟาตรงนี้ แต่ผมว่าจริงๆเนี่ย โซฟา ตัวนู้นควรมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเอาจริงๆเราดูทีวี ผมว่าเอาโซฟาตัวด้านหน้าไว้ตรงนี้ดีกว่าตัวนี้ไว้ตรงนู้นนะฮะก็จะ perfect กว่า เพราะว่าเราดูทีวีจริงๆ เราแบบอยากได้นอนเนาะนอนแล้วดูนะฮะอันนี้ก็แบบ ceiling ตรงนี้ดีนะครับ ชั้นหนึ่งที่จริงผมว่าพื้นที่ใช้สอยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะเป็นพื้นที่ขนาดกลางของตัวบ้านนะครับ คือถือว่าใช้งานได้ แต่ผมมองว่าเป็นผมนะมันขาดห้องอเนกประสงค์สำหรับห้องทำงานของผมไปนิดนึงถ้าผมใช้งานอยู่จริงนะครับ ถัดเข้ามาครับจุดหนึ่งที่ผมอยากพามาดูด้านหลังก็คือว่าโซนของสวนนะตัวบ้านที่ดีนะครับ จะมีสวนที่สวยงามนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำตรงจุดนี้ระบบเกลือนี่ขนาดใหญ่นะประมาณแปดเมตรนะครับสบายๆนะไปกลับว่ายสบายๆคือบ้านเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเป็นบ้านไทยเล็กๆหน่อยเขาจะให้สระว่ายน้ำสักหกเมตรอะผมต้องลองตรงนะ ซึ่งพอมันหกเมตรมันก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับแต่นี่แปดสบายๆนะฮะสวนบริเวณหลังบ้านคือปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเหมือนๆกันนะคือการใช้สวนเป็นสวนหินนะครับโรยพวกหินแม่น้ำเป็นสีดำเอยเป็นสีขาวเอยสีอะไรเอยมันทำให้การดูแลมันง่ายกว่านะครับแต่ที่เนี่ยเขาก็ยังมีแซมหญ้าอยู่นะนะครับมันก็จะต้องมีคนสวนอยู่แต่ว่าถ้าเราใช้ระบบเป็นหินทั้งหมดข้อดีคือมันจะทำให้ feel และ mood ต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย แต่ว่าพออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหิน แล้วก็เขาใช้การตัดขอบการใช้ลูกเล่นทำให้สวนเนี่ยมีความเป็น curve ๆหน่อยระวางต้นไม้เอาไว้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นโต๊ะหินนี่ก็นั่งเล่นปาร์ตี้หลังบ้านได้ อันนี้คือถ้าเป็นหลังนี้ผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนชอบมากเลยใช่ไหมเพราะพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ราคาที่จริงเนี่ยสิบต้นๆกับได้บ้านแบบนี้ผมว่าโอ้โหราคาดีมากนะครับ อันนี้ถือว่าราคาดีมากนะฮะถ้าเทียบกับในปัจจุบันของบ้านพูลวิลล่าหลายๆหลังหลายๆแบบหลังนี้ผมว่าโอ้โหถือว่าคุ้มนะครับ ถัดมาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูส่วนชั้นสองนะ ชั้นสองเขาเนี่ยจะมีสามห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกัน นี่บันไดขึ้นตรงจุดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ชอบบ้านสไตล์แบบ ร่วมสมัยแบบนี้เป็นมินิมอลโทนแบบนี้ผมว่ารักเลยนะฮะคือตัวบ้านเนี่ยมันทำให้การอยู่อาศัยมันดู cozy ดูแบบอบอุ่นดู feel เป็นเหมือนกับ บ้านในหนังอะนึกออกไหมเหมือนร้านกาแฟ นะครับผมเล่าอย่างนี้ก่อนอันนี้คือห้อง master อ่านี่คือห้อง master นะแต่ผมยังไม่ได้เล่านะผมขอมาดูห้องเล็กก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดู master อีกทีนึงนะครับ สองห้องนี้คือห้องเล็กขนาดเท่ากันนะครับมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะมาดูกันห้องนี้อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้อันนี้คือห้องน้ำ built-in แบบนี้ไว้ให้นะครับนี่นะฮะ จุดนี้ส่วนของด้านหลังบ้านอันนี้มองเห็นวิวด้านหลังบ้านอันนี้ผมชอบมาก นะ โซนนี้บริเวณดีมากนะครับ อ่าทีนี้ห้องนี้เหมือนกันแต่ห้องนี้จะได้เห็นวิวทางด้านหน้าบ้านนั่นเองนะฮะส่วนของเตียงส่วนของอะไรนี่ก็เหมือนกันนะมีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้เหมือนกันคือถือว่าเป็นบ้านที่ดีที่มีห้องน้ำภายในตัวเอาไว้ให้ทั้งหมดนะฮะทั้งชั้นสองเนี่ยทุกห้องเลย ถัดมานะครับถัดมาถัดมา อ่าโซนนี้นะครับห้องนี้คือห้องนอน master สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือที่จริงเนี่ยผมติเรื่องเดียวผมว่า master ตู้เสื้อผ้าให้น้อยไปหน่อยนะฮะคือ range ราคาสิบเนี่ยเอาจริงๆนะครับสามตู้นี้สำหรับผมไม่พอ นะฮะถ้าเราอยู่กันแบบเอ่อ มีแฟนนะอยู่กับแฟนสองคนนะครับได้แย่งตู้เสื้อผ้ากันแน่เลยอันนี้คือเป็นจุดที่ผมมองว่าเออเสียดายไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะบิ้วตู้เสื้อผ้าบิ้วทางไหนได้เพิ่มบ้างเนี่ย คงต้องปิดหน้าต่างนี้นะครับมันก็อาจจะไม่ดีใช่ไหมเราปิดหน้าต่างตรงนี้ก็ประมาณนี้อันนี้คือข้อเสียนะครับคือฟังก์ชันการใช้งานมันจะติดนิดนึงส่วนของห้องน้ำนะครับอันนี้คือจุดของห้องน้ำ master นะห้องน้ำ master ที่จริงเนี่ยถ้าถามผมนะมันไม่ได้ห้องน้ำที่กว้างมากแต่สิ่งที่เขาให้คือเขาให้อ่างอาบน้ำมาให้ด้วยอ่ามี bathtub ให้นะตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานแล้วก็ที่สำคัญมี bathtub แต่ว่าก็ยังมีโซนที่เป็น rain shower ให้อยู่นะก็สามารถแบ่งโซนเปียกแห้งเอาไว้ให้อย่างดีเลยนะครับโซนของ อ่าเตียงผมชอบนะอันนี้อารมณ์แบบเตียงญี่ปุ่นเลยคือมีตั่งขึ้นมานิดนึงคือเป็นปรับ step ขึ้นมาเวลาเดินขึ้นมาแล้วก็เวลานอนเนี่ย เราจะนอนลงไปอย่างนี้ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียถ้าคนอายุเยอะแล้วเตียงตั้งอย่างนี้นอนบนพื้นก็ บางทีลุกขึ้นจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าลงมาแต่ว่าถ้าแบบคุณชอบก็ดีนะอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น Japan แล้วก็แบบตั้งอย่างนี้แล้วก็นอนเลยนะครับอันนี้คือแบบ feeling นะฮะผมว่า ดีอีกแบบนึงนะนะครับมันมีความชอบบางคนไม่ชอบก็ไม่ชอบถ้าบางคนชอบผมว่าได้บรรยากาศนะครับอ่าแล้วก็ตรงจุดนี้มี built-in ในส่วนของพวก ที่นั่งอ่ะอันนี้ก็ เออ เปิดได้ใช่ไหมเปิดได้แล้วมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวนะขอเปิดดูก่อนอ๋อเป็นที่เก็บของนะ อ่าเป็นที่เก็บของเอาไว้ให้เรานะครับก็ถือว่ามีลูกเล่นเอาไว้ให้เยอะนะ แต่เบาะตรงนี้เราคงไม่ได้นั่งขนาดนั้นมั้ง <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมทุกท่านผมก็ยังคิดไม่ออกแต่ตรงนี้ดีตรงนี้โอเคมีตรงนี้ก็ยังงงๆอยู่แต่ตรงนี้มีแล้วดีคือสามารถนั่งแล้วก็ดูวิวหลังบ้านเราได้ feeling ดีคือ ผมไปเดินดูทุกหลังอะแถวๆเนี้ยทุกคนคือต้องบอกอย่างนี้หลังเนี้ยที่รีวิวเนี่ย เราต้องเล่าตรงๆนะคือถ้าใครดูช่องผมผมจะไม่ได้อวยอะไรกับบ้านเยอะอะไรจุดที่ติจุดที่ผมงงจุดที่ผมยังเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยเรายังมีข้อสงสัยเราก็ต้องคุยกันตรงๆใช่ไหมทุกคนครับคือหลังเนี้ยเราต้องเล่าว่ามันเป็นที่ดินเยอะแต่ ถ้าเป็นหลังอื่นที่ดินมันน้อยกว่านี้หลังนี้จะเป็นหลังที่ที่ดินเยอะที่สุดในโครงการเนาะซึ่งก็ขายเร็วแต่หลังอื่นถ้าคุณไปได้หลังที่มันสักหกสิบวาเนี่ยซึ่งมันจะเล็กกว่านี้ feel มันจะไม่ได้ประมาณนี้นะแต่ตัวบ้านเนี่ยคุณได้ประมาณนี้ผมต้องเล่าอย่างนี้นะครับคือตัวบ้านเนี่ยคุณจะได้ประมาณนี้แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยของภายนอกนะครับ outdoor เนี่ยมันจะไม่ได้เพราะฉะนั้นการดูคลิปวิดีโอรีวิวนะครับ ต้องดูให้เข้าใจว่าอ๋อมาดูแล้วอะไรคือได้อะไรคือไม่ได้อะไรคือให้ถ้าเป็นบ้านเปล่าที่เราขายกันตั้งราคามันจะไม่ได้อะไรประมาณนี้นะพวกเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ให้นะครับงานบิวอง built-in อย่างนี้เดี๋ยวต้องมาคุยอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สนใจบ้านนะทุกคนครับผมแนะนำเข้ามาคุยกับทางเซลล์ก่อนคือ in detail ใน YouTube ผมอาจจะไม่ได้เล่าเยอะเพราะว่าบ้านมันมี condition มีโปรโมชั่นที่เปลี่ยนไปทุกๆเดือนอย่างเช่นเดือนนี้มีโปรโมชั่นแถมไอ้นี่ให้แถมเฟอร์นิเจอร์ให้อ่าเดือนหน้าไม่มีแล้วเดือนนี้แถมบิวอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องนัดเข้ามาเยี่ยมชมสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพเฮ้ยคุณโอ๊ตครับยังไงได้บ้างตอนนี้โปรโมชั่นอะไรคุณสามารถวิดีโอคอลคุยกับทางเราคุยกับเซลล์ของเราเพื่อแนะนำนะครับว่าตอนนี้โปรโมชั่นของบ้านเป็นยังไงมันจะง่ายต่อการตัดสินใจของคุณนะครับเรามีทีมเซลล์ที่วิดีโอคอลคุยกันเพื่อดูบ้านเพื่อนัดเยี่ยมชมตัวจริงก่อนคุณมาดูตัวจริงก็ได้นะครับปรึกษากับเราก่อนเรามาดูโครงการเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอคอลคุยเลยกับเซลล์ว่าโอเคเป็นยังไงยังไงชอบ อาจจะวางจองก่อนแล้วอะไรไงก็ได้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับใครที่สนใจบ้านยังไงนะติดต่อเบอร์ข้างล่างของบริษัทเราได้เลยนะฮะหรือเบอร์ตรงข้างล่างนี้ก็จะมีเบอร์ผมด้วยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้โทรสอบถามได้อยากได้ข้อมูลว่าเป็นยังไงบ้านหลังนี้จริงผมไม่ได้เล่านะได้ยินเสียงเครื่องบินไหมอ่าอยากรู้โทรมาคุยกันนะครับวันนี้ฮะโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ